วันนี้นะคะเรามีคุณน้องคนนี้มา ที่เป็นไวรัลใน TikTok นะคะ พอดีอันนี้ pre-order มาเป็น Pixi Blush นะคะ on the glow เนาะแอบบอกนิดนึงนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใคร pre มาเนี่ย ระวังน้องละลายนะ อย่าทิ้งไว้ที่ร้อนๆนะคะ เพราะว่าของเราอะค่ะ เปิดออกมาแล้วมันเห็นป่ะมันติดขอบไปเลยนะ ทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าของใครพลาดไปแล้วก็คือแช่ตู้เย็นนะคะทำได้แค่นั้นนะ เปิดออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ วิธีใช้ก็คือนี่ อันนี้ด้านนี้ของเรามันยุบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้แทน ที่ใช้ก็คือปื๊ดอย่างนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ย เห็นปะก็จะได้สีแก้มที่แบบ มีความ บ่มๆนิดนึง แล้วก็ตัวนี้แอบบอกว่ามันพลาดยากนะคะ เพราะว่าสีมันจะอ่อนมาก แล้วก็ทาไปเหอะปาดแบบเมื่อกี้ ก็ไม่ได้ดูเป็นแก้มลิงเกินไปนะคะ เห็นปะ ข้างนี้ก็จะดูแบบมีเลือดฝาดให้ดูอีกข้างหนึ่ง อันนี้แค่รอบเดียว สีเอ่อไม่ได้ชัดมากนะคะ ก็คือสามารถวนได้ แล้วก็สามารถเติมได้นะ คิดว่าเอ่อ finish ก็จะมีความเป็นบาล์มๆนะ แล้วก็ไม่ ไม่ได้ติดทนมากอะคือเน้นเติมนะคะ เหมาะกับคนที่แบบว่าไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะ แล้วก็แบบเติมเติมเล่นๆอย่างเงี้ย หรือว่าจะไปทะเลแล้วก็เติมก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าใช้ง่าย ใช้สบาย ไม่ต้องกังวลนะคะ ใช้ไปเลยยังไงก็ไม่พลาดนะคะ ก็ถ้าใครมองหาอยู่ก็แนะนำนะจ๊ะตัวนี้